ตกใจไก่ย่างไม้ละห้าบาท
ไก่นุ่มหวานเค็มมีรสรสชาติ
ลูกค้ามากินแล้วมันไม่อร่อยมันก็จบแทนที่เราจะจ่ายเงินไปโฆษณาให้ว่าตังมาให้ลูกค้าได้กินอิ่มดีกว่าได้เยอะถูกอร่อยให้เขาบอกปากต่อปากครับ
โอ้โหจัดว่าอร่อยเลยแหละ
ประพันธ์วรรณกุลครับคนกรุงเทพครับพี่ของเตยร้านชื่ออายุน้อยร้อยละยี่ครับ เริ่มจากติดลบมาก่อนไม่มีเงินทุนอ่ะยืมก่อนจากยืมก็ต้องเป็นกู้ตอนนี้ก็ยังติดลบอยู่ครับยังร้อยละยี่เหมือนเดิม ไก่นี่ได้ตอนโควิดครับรัฐบาลสั่งให้ใส่ถุงกลับบ้านผมเอาไก่มาทอดขายเจ๊งครับมันไม่มีอะไรมาดึงดูดลูกค้าครับหาอาวุธทางการค้าเฮ้ยเนี่ยไก่ย่างที่มีโอ่งอ่ะ ก๋วยเตี๋ยวที่เด่นก็คือเนื้อราคามีตั้งแต่สิบห้าบาทเกาเหลาเป็นธรรมดาพิเศษห้าสิบกับหกสิบข้าวเปล่าฟรีครับมันหอมครับโดยธรรมชาติแล้วเนื้อมันมีความหอมในตัวของมันน้ำซุปก็จะข้นกว่าที่อื่นเครื่องเทศประมาณยี่สิบเอ็ดอย่างพริกสองอย่างคือพริกเผาคั่วกับพริกหม่าล่าให้มันหอมเพราะเห็นวัยรุ่นชอบผมว่ามันอร่อยดีกับพริกธรรมดา ส่วนใหญ่ที่ขายกำไรน้อยทุกอย่างครับไก่ก็ไม้ห้าบาทพี่
ถูกนะผมว่าตอนแรกผมคิดว่าน่าจะตกไม้ละสิบไม้ละสิบห้าคราวนี้ก็เลยว่าโอ้มันถูกด้วยอร่อยด้วยก็เลยกลายเป็นลูกค้า ไก่นุ่มมีกลิ่นเหมือนผงกะหรี่หวานเค็มมีรสรสชาติ
ก็แทบจะทุกวันนะคะไก่ห้าไม้ข้าวเหนียวห่อหนึ่งก็สามสิบบาทก็อิ่ม
คือถ้าลองแล้วคุณไม่ถูกใจเนี่ยยังไม่เสียหายอะไรเพราะราคามันไม่ได้แพงแต่ผมรับประกันได้เลยว่าคุณจะต้องถูกใจกับไก่ร้านนี้
จุดสังเกตตอนเปิดร้านคือควันจะเยอะหน่อยจะมาที่นี่เส้นอุดมสุขครับก่อนถึงโลตัสประวิตรไม่มีวันหยุดครับหยุดต่อเมื่อคือป่วยครับ